กราบสวัสดีสบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พบกันเหมือนเดิมอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเว้า มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังอีกคือเก่าเนาะ เรื่องภายในประเทศลาว ประเทศบ่าวพรนี่แหละ น้ำมันขาดแคลนเนาะ น้ำมันรถนะพี่น้อง บ่แม่นน้ำมันเฮ็ดกับข้าวนะ น้ำมันรถขาดแคลนเนาะ ในมื้อนี้บ่าวพรเข้าไปในเฟซหรือว่าในสื่อออนไลน์ต่างๆ คือก็จะเห็นการเข้าคิว หรือว่ายื้อแย่งกันซื้อน้ำมันเนาะ ก็จะมีหมู่คู่หลายๆคนคือกัน เช่นเดียวกันเนาะ เข้าไปซื้อน้ำมัน ต้องรอคิวซื้อพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้ถึงมีเงินก็บ่สามารถที่จะซื้อน้ำมันได้นะ เพราะว่าน้ำมันมันบ่มีขายนั่นเอง มันหายากกว่าทองคำอีกนะ ปัจจุบันนี้ถือว่าได้รับผลกระทบมากๆเนาะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหลักเนาะ ในการใช้รถ ใช้ยานพาหนะนั่นเอง เพื่อไปทำงานไปทำธุระต่างๆนั่นเองเนาะ พี่น้องเนาะ ก็คือน้ำมันขาดแคลนในประเทศลาว แล้วก็คือมันส่งผลกระทบมากๆสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองเนาะ มีผลกระทบหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นเงินกีบเฟ้อ ค่าครองชีพที่มันสูงแต่ค่าแรงต่ำ และยังมีผลกระทบกับน้ำมันขาดแคลนอีก อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากๆ ประชาชนชาวลาวเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาต้องใช้รถใช้ยานพาหนะเนาะ ในแต่ละมื้อนั่นเอง ถ้าบ่มีน้ำมันก็คือมันบ่สามารถที่จะไปไสได้เนาะ ทุกอย่างมันคือหยุดชะงักนั่นเองเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็จะเห็นหลายๆคนเนาะ หรือว่าหลายๆโพสต์ที่ตามสื่อออนไลน์เนาะ โพสต์เกี่ยวกับการเข้าคิวซื้อน้ำมัน หรือว่ายื้อแย่งกันซื้อน้ำมันนั่นเองพี่น้อง ก็เห็นแล้วก็ต้องคิดว่าประเทศลาวเฮามาถึงจุดนี้ได้แนวใดเนาะ จุดที่แย่งกันซื้อน้ำมันนั่นเองเนาะ เพราะว่าหลายๆปั๊ม หลายๆปั๊ม หรือว่าทั่วประเทศนั่นแหละนะ ก็คือบ่มีน้ำมันขายก็ต้องขึ้นป้ายปิด ขึ้นป้ายปิดเนาะ ว่าบ่มีน้ำมันขายนั่นเอง มีก็มีน้อยนะ เพราะว่าการนำเข้ามันลดลงนั่นเอง หรือว่านำเข้าบ่ได้เนาะ เพราะว่าอีหยังพี่น้อง น้ำมันมันแพงขึ้นเนาะ แล้วบ่าวลาวจะมาอ่านเกี่ยวกับเนาะ ให้ทุกคนได้ฟังนั่นเอง สำหรับข่าวเกี่ยวกับน้ำมันนี่แหละเนาะ ว่าสาเหตุที่เฮ็ดให้น้ำมันในประเทศลาวมันขาดแคลน ณ ปัจจุบันนี้ สาเหตุมาจากหยัง หรือว่ามาจากไหนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวจะอ่านให้ฟังเนาะทุกคนเนาะ ผู้ประกอบการธุรกิจน้ำมันเชื้อไฟในลาว ให้สัมภาษณ์เนาะ กับหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ว่าในวันที่ 9 พฤษภาเนาะ สาเหตุที่เฮ็ดให้น้ำมันขาดแคลน ขาดตลาดนั่นแหละ อยู่ในลาว ย้อนนำเข้าลดลงพี่น้อง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น และค่าเงินตราต่างประเทศแข็งค่าเนาะ อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของผู้ประกอบการธุรกิจน้ำมันนั่นเองเนาะ ผู้ประกอบการธุรกิจน้ำมันเชื้อไฟและผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อไฟกล่าวว่า การนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟของลาว กำลังประสบปัญหาราคาน้ำมันโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และค่าเงินตราต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นเนาะ เฮ็ดให้ขาดเงินดอลลาร์เพื่อซื้อน้ำมันจากต่างประเทศนั่นเอง เว้าง่ายๆ ก็คือลาวเฮาขาดเงินตราต่างประเทศเนาะ เพื่อจะนำเงินนั้นไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ เพราะว่าน้ำมันในลาวนี่ส่วนหลายจะนำเข้าจากต่างประเทศ การจะไปซื้อจากต่างประเทศก็ต้องมีเงินตราต่างประเทศ บ่ว่าจะเป็น ถ้านำเข้าจากไทยก็จะเป็นเงินบาทเนาะ ถ้านำเข้าจากประเทศอื่นก็จะเป็นเงินโดลาร์ แต่ ณ ปัจจุบันนี้เฮาขาดเงินตราต่างประเทศนั่นเอง เฮ็ดให้การนำเข้าน้ำมันมันลดลงเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินไปซื้อเขานั่นเองเนาะ น้ำมันมันสูงขึ้น ค่าน้ำมันโลกมันสูงขึ้นเนาะ เงินมันแข็งค่าขึ้นเนาะ แต่ว่าเงินกีบเฮามันอ่อนค่า ทีนี้มันก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเนาะ เป็นวงกว้างเลยก็ว่าได้เนาะ ซึ่งประเทศลาวแม่นเพิ่งพาอาศัยน้ำมันเชื้อไฟจากต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ผู้นำเข้าบางแห่งได้หยุดการซื้อน้ำมันชั่วคราวเนื่องจากบ่สามารถสร้างกำไรได้เนาะพี่น้อง ในขณะที่ราคาน้ำมันนำเข้าได้รับผลกระทบอย่างหลวงหลายจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบโดลาร์บ่เอื้ออำนวยเนาะ ประเทศลาวต้องการน้ำมันประมาณ 120 ล้านลิตรต่อเดือน ต่อเดือนนะพี่น้อง 120 ล้านลิตรต่อเดือน เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน แต่ปัจจุบันนำเข้าได้เพียงแต่ 20 ล้านลิตรเท่านั้น 20 ล้านลิตรพี่น้อง ก็คือ 100 ล้านลิตรบ่สามารถนำเข้าได้ ก็คือแน่นอนว่าน้ำมันขาดแคลนตลาดในประเทศลาวเนาะ อันนี้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางมากเลยพี่น้อง ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป ประชาชนคนลาวเฮาจะอยู่กันแนวใดเนาะ บ่มีน้ำมันใช้แล้ว จะไปทำงาน จะไปธุระนั่นนี่ได้แนวใดพี่น้อง อีกเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้การนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟลดน้อยลง ก็เป็นย้อนผลผลิตน้ำมันเชื้อไฟในตลาดโลกมีความบ่แน่นอน ซึ่งโรงงานกลั่นน้ำมันจำนวนหนึ่งกำลังเก็บน้ำมันเชื้อไฟไว้เพื่อสร้างกำไร อันนี้เนาะ เป็นบทสัมภาษณ์เนาะ การเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อไฟที่นำเข้า หมายความว่าราคาขายย่อยในลาวจะสืบต่อสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้นั่นเองพี่น้อง ก็คือในอนาคตการนำเข้าแพง การนำเข้าก็แพงแล้ว มาขายในประเทศลาวก็ยิ่งจะสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ อันนี้ก็ยิ่งได้รับผลกระทบมากๆ เนาะ สำหรับประชาชนคนลาวเฮา พวกเฮายังบ่ฮู้ว่าจะนำเข้าน้ำมันเชื้อไฟได้อีกมื้อใด คือได้อีกมื้อใดพี่น้อง ก็คือยังบ่มีกำหนดเนาะว่าจะนำเข้าได้อีกมื้อใด ถ้ามันบ่มีกำหนดว่าจะนำเข้าได้มื้อใด ก็หมายความว่าเฮาบ่มีน้ำมันใช้เนาะ ถ้าอาทิตย์ 2 อาทิตย์นำเข้าบ่ได้ ก็คือหมายความว่าประชาชนคนลาวเฮาก็บ่มีน้ำมันที่จะใช้ หรือว่าน้ำมันรถนี่แหละ ที่จะใช้นั่นเอง แล้วเฮาจะเฮ็ดแนวใดพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องหยุดชะงักแน่นอนเนาะ ถึงมีเงินก็ซื้อบ่ได้ ปั๊มน้ำมันบางแห่งมีน้ำมันน้อยลง เพราะมีการนำเข้าน้อย การค้าภายในประเทศ กระทรวงอุตสาหกรรมและการค้า ภาครัฐกำลังเร่งซอกหาวิธีควบคุมน้ำมันเชื้อไฟ เพราะว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น ส่งผลกระทบถึงการคมนาคม ภัยเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่สูง พี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็คือส่งผลกระทบสุดๆ เลยนะพี่น้อง ค่าน้ำมันที่แพงขึ้น ค่าครองชีพที่แพงขึ้น แต่เงินเดือนยังส่ำเก่าพี่น้อง เงินเดือนยังส่ำเก่า แต่ทุกอย่างมันแพงขึ้นเนาะ และอีกผลหนึ่งหลักๆ ก็คือเฮาบ่มีเงินตราต่างประเทศไปซื้อนำเข้าน้ำมันจากประเทศอื่นเนาะ เพราะว่าต่างประเทศน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้น เฮาก็ต้องใช้เงินตราต่างประเทศเพิ่มขึ้นเพื่อจะไปซื้อน้ำมันนำเขา เมื่อเฮาบ่มีเงิน เฮาก็บ่สามารถที่จะนำน้ำมันเข้าประเทศได้นั่นเอง อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะ น่าเป็นห่วงเนาะ น่าคิดหนักเหมือนกัน เพราะว่าเฮาจะเอาน้ำมันที่ไหนมาใส่นั่นเอง ใส่รถ ใส่เรือ ใส่หยังต่างๆ นั่นแหละเนาะ เพราะว่าเมื่อเฮานำเข้าบ่ได้นะ ปัจจุบันนี่คือนำเข้าได้แค่ 20 ล้านลิตร แต่ความต้องการ 120 ล้านลิตรต่อเดือนนะพี่น้อง แน่นอนว่ามันบ่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนเนาะ เพราะว่านำเข้าน้อยแต่ความต้องการหลาย น้ำมันก็ขาดแคลนนั่นเอง อันนี้ก็จักสิว่าแนวใดคือกันพี่น้อง ก็คือได้รับผลกระทบไปเต็มๆ เลยสำหรับประชาชนคนลาวเฮาเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ก็มาเว้าเรื่องราคาน้ำมัน มาเว้าเรื่องน้ำมันสู่พี่น้องฟังเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี